เพลงที่ทุกคนรู้จักเราส่วนมากจะเป็นเพลงเร็วค่ะ คือเพลงปูนิปิปิ เพลงนี้พี่ลิซ่าเอาไปเต้นอยู่ในรายการเกาหลีก็ค่อนข้างที่จะทั่วโลกรู้จักนะคะ แล้วก็ผลงานเพลงที่
อืม
ดังตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านวิวนะคะ ก็
โอ้
รักคนมีสองคนค่ะ ที่ร้องคู่กับน้องเนยนภัสวรรณค่ะ
โหร้อย
ปูหนีบอีปีจักหน่อยได้บ่ค่ะ
ว่าสิไปหานำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่าง
เสียงแบบเอ๊ะอะไรนะ
อ่า มันมันคือ
อ๋อ อะไรนะนิดเดียวนะเอ๊ะอะไรหลัง
เน่ มันคือการแบบว่าช่วยหน่อยอะไรเงี้ยคือแบบเจ็บมากเลยอะไรเงี้ย
ๆอ๋อ อ๋อคุณผู้ชมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะมา ตามน้องนักร้องชื่อดังครับน้องจันทพรนะครับนักร้องชื่อดังนะครับที่ร้องเพลงปิ๊กปิ๊กปิ๊ นะครับนั่นเลยครับคุณผู้ชมนะชื่อดังนะครับนักร้องชื่อดังนะครับมาร้อง ถวายแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับคุณผู้ชมนะครับมาดูว่าร้องเพลงเสร็จแล้วจะจับปิงปองได้รู้เลขตัวไหนนะครับเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมบางช่วงบางตอนเพลงอาจจะไม่ได้ถ่ายทำให้ จบเพลงเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์เนาะให้เป็นบางช่วงบางตอนนะครับอ่ะเรามารอลุ้นกับการจับ อ่าโชคกับน้องนะครับ
พันเข้าไปเลยโทษฐานที่ผิดสัญญา ท้องฟ้าระเบิดแผ่นดินสะเทือนเหมือนเตือนว่าเป็นสันดาน ทวงคำสาบานจากคนแล้ว
ครับก็มีนักร้องนะครับชื่อดังเข้ามาด้วยนะครับแต่เราเอ๊ะจำไม่ได้นะ แต่เป็นนักร้องนะครับ อยู่ในค่ายเพลงค่ายหนึ่งนะครับ หลายค่ายหลายเพลงนะครับก็พากันมาที่แม่นี่ศรีอีสานเพื่อที่จะมาขอพรนะครับเพื่อให้ชีวิตและชื่อเสียงโด่งดังนะครับเนาะให้ชีวิตดีขึ้นแล้วก็โด่งดังเสียงเพราะเหมือนแม่นี่ศรีอีสานนะครับ นะครับก็มาลองขอพรกันนะครับเนาะไม่แน่ใจว่าจะมีการจับปิงปองขอเลขหรือเปล่านะครับอันนี้คือนักร้องนะครับนักร้องนะครับ ก็ให้ดูนะครับคุณผู้ชม นะนักร้องชื่อดังนะครับมา คนก็เริ่มมาเยอะนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันตอนนี้วันเสาร์นะครับคนเริ่มมาเยอะ ครับคุณผู้ชมนะครับอ่า นี่ครับนักร้องเจ้าของเพลงนี้แหละครับ เจ้าของเพลงนี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมนี่คือนักร้องนะครับมาร้องเพลงให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับถวายแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับคุณผู้ชมนะครับก็มาขอพรท่านด้วยนะครับเดี๋ยวรู้ว่าจับเลขจะได้เลขตัวไหนกันนะครับ เจ้าของเพลงแท้เลยครับคุณผู้ชมนักร้องมาร้องให้แม่นี่ศรีอีสานฟังนะครับถวายแม่นี่นะเจ้าของเพลงมานะครับ
ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะคะ
ขออนุญาตแนะนำชื่อหน่อยครับผมสาธุชื่อ
พรจันทพร
อ่ะออกไมค์เลยนะครับอ่ะชื่ออะไรนะครับผม
พรจันทพรค่ะ
เอาวันนี้มารู้สึกยังไงบ้างครับมาร้องเพลง
ก็เป็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกที่มา
ค่ะ ตื่นเต้นมากเลย คนเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อหลายคนหลายท่านอาจจะไม่รู้จักเพลงหรือรู้จักเพลงแต่ไม่รู้จักหน้าตา
ค่ะ ใช่ค่ะ หลายหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่ก็วันนี้ได้ทุกคนได้เจอเจอกัน
อ๋อ มีอะไรฝากไหมฝากเป็นเพลงผ่าน ห้องข่าวผ่านทางช่อง
อ๋อ
YouTube ได้ครับ
ฝากแฟนเพลงทุกคนนะคะ เมตตาด้วยนะคะ พรจันทพรนะคะ เจ้าของผลงานเพลงปูนิบอีปีรอพี่ที่ป่าช้า สัญญาอาฆาตรักคนมีสองคนนะคะ
มีชุดใหม่มาไหม
ตอนนี้ผลงานเพลงซิงเกิลล่าสุดก็คือ burn ให้น้องแหน่คือเกี่ยวกับการ burn ไขมันเผาผลาญไขมันค่ะ ก็ชวนผู้หญิงมาออกกำลังกายแค่นั้นค่ะ
จ้ะขอบคุณมากครับผมจำให้สักสามตัวได้ไหมนี่ครับ
ขอบคุณด้วยนะ คะ
ล้วงไหสักสามตัวได้ไหม
ตัวได้ไหมคะ
ต้องขอแม่ฮันนี่
ค่ะ
ขอแม่นี่สักสามตัวให้เลยนะ
ค่ะยก ขอ
อ่า
บอกบอก
ตรงสีแดงนี่แหละครับ ตรงสีแดงของแม่นี่เด้อนะครับนะนักร้องนะครับคุณผู้ชมนะอ่า นักร้องครับ นักร้อง
พรจันทพรนะ
นักชื่ออะไรนะ
พรจันทพร
พรจันทพรนะครับพรจันทพรนะครับ
สามตัวจ้า
เบิ่งพร้อมกันค่ะทุกคน
เบิ่งพร้อมกันทุกคนเด้อนะครับอ่ะประกาศด้วยจ้ะใช้ไม้ด้วยแปด
เบอร์แปด
เบอร์แปดครับ
เบอร์สี่ เบอร์สอง
เบอร์สี่เบอร์สองแปดสี่
แปดสี่สอง
อ่าคือเลขมัก
เลขมากกว่า
มักอยู่
โชว์ได้ค่ะ โชว์โชว์โชว์หน่อยค่ะ
โอ้ เลขโชว์ด้วยจ้ะโอ
ค่ะ
้
ตัวนี้มาก่อนเด้อ
แปด
มากับสองน้ำหลังเอาให้ไปก่อน
แปด อ๋อสาธุสาธุจ้ะ
สาธุสาธุ
แปดกับสี่กับสองสาธุสาธุ
สาธ
สาธุแม่ฮันนีุ่ค่ะ
อ๋อท่านผู้ใดถูกเลขก็อย่าลืมให้พวงมาลัยอ่านักร้อง
พรน้องพรจันทพร
น้อง น้องพรจันทพรเนาะ
ค่ะ
จ้าสาธุสาธุนะรวยนำกันเด้อแม่เด้อโอ้ยขนลุกเลย
ค่ะ
พูดถึงแม่เนี่ยขนลุกเลย
นักร้องชื่อ
เออ
ก็
ดัง
เคยแต่ฟังเพลงจ้ะ
ถ้าปูนปูหนีปีมารู้จักเลย
ถ้าเพลงนี้มาเมื่อไหร่รู้จักเลยนะครับโอ้สาธุสาธุครับผม
ค่ะ สาธุแม่ฮันนี่
จ้า
ฮะ
เอาเอา
สองตัวก็
โอ้จับอีกเออเนาะเอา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 ให้หมดเลยจ้ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
อ่ะ
หกศูนย์
หกศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์
บ่แม่นเลขอันซะบ่
เดี๋ยวนะคะ
หกศูนย์เก้าศูนย์นะได้
มากอยู่ค่ะศูนย์หกหกศูนย์
อืมครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะว่าเป็นจากไหนถึงมาที่นี่นะครับเดี๋ยวคุณนักร้องชื่อดังนะครับเนาะเพลงนี้ดังเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะรถแห่เนี่ยสุดยอดเลย
ได้
<laughs> นะครับอ่ะนักร้องชื่อดังอ่าโอเคเดี๋ยวถามนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่มาที่นี่มีอะไรครับอยากมาไหว้แม่หรือว่ามีความฝันหรืออะไร
คือเหตุหลักๆก็คือเมื่อคืนมีงานที่อุทุมพรพิสัยค่ะ
อ๋อ
พอดีมีงานกับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็เลยได้มาได้มีโอกาสได้มาแล้วก็แบบว่าเหมือนเหมือนตั้ง จี พี เอส อะค่ะสถานที่ของแม่ฮันนี่อะค่ะใกล้ที่นี่มากเลยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมานานแล้วเพราะว่าแบบเหมือนเข้ามาแล้วก็เหมือนแม่ฮันนี่เป็นบุคคลหนึ่งที่ทุกคนหลายคนนับถือเขาแล้วก็เขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งอะค่ะก็เลยแบบว่าเอออยากมาหาแม่ฮันนี่จังเลยเพราะว่าเผื่อบางทีแม่ฮันนี่อาจจะเมตตาเราบ้าง
จ้ะ อ๋อ
ค่ะ
ปกติไม่เคยได้มาครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะ มาก็ประทับใจทุกๆคนมากประทับใจแม่ฮันนี่มาก
เสียงเพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงเพลงที่แบบเศร้าๆแล้วมาจังหวะเร็ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูมีหลากหลายผลงานเพลง
อ๋อ
มีหลากหลายจังหวะ คือเป็นผลงานเพลงเร็ว
อ๋อ
ผลงานเพลงช้าลูกทุ่งบ้าง แล้วก็ล่าสุดก็ร้องเพลงกับน้องเนยนภัสวรรณค่ะ ผลงานเพลงรักคนมีสองคน
อ๋อก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อที่รับชมก็ไปติดตามมีช่องทางไหม
มีค่ะก็คือ
อ่ะฝากได้เลยจ้ะ
ทางแฟนเพจ Facebook พรจันทพรแฟนเพจค่ะ แล้วก็เป็นช่องทาง YouTube ค่ะ พรจันทพร Official นะคะ แล้วก็หลากหลายช่องทางค่ะ พิมพ์คำว่าพรจันทพรช่องทางไหนก็จะเจอทุกช่องทางค่ะ
จ้ะต้องขอบคุณมากนะครับ วันนี้มาให้ความบันเทิงแม่ฮันนี่ด้วย
ขอบคุณมาก
แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ
แล้วเพลงที่ทุกคนรู้จักเราคือเพลงอะไรคะ
ๆ เพลงที่ทุกคนรู้จักเราส่วนมากจะเป็นเพลงเร็วค่ะ คือเพลงปูนิบอิปิ เพลงนี้พี่ลิซ่าเอาไปเต้นอยู่ในรายการเกาหลีก็ค่อนข้างที่จะทั่วโลกรู้จักนะคะแล้วก็ผลงานเพลงที่ดังตอนนี้
อืม
ร้อยยี่สิบหก ล้านวิวนะคะ ก็
โอ้
รักคนมีสองคนค่ะ ที่ร้องคู่กับน้องเนยนภัสวรรณค่ะ
โอ้ร้อย
ปูนิบอีปีจักหน่อยได้บ่ค่ะ
อืม
ว่าสิไปหานำกัน คนไปดีๆ ทำไมถึงเป็นอย่าง
เสียงแบบเอ๊ะอะไรนะ
เออมันมันคือ
เออ อะไรนะนิดเดียวนะเอ๊ะอะไรกำลังลัง
เน่ มันคือการแบบว่าช่วยหน่อยอะไรเงี้ยคือแบบเจ็บมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> ต้องฝึกมาเยอะเหมือนกันเนาะกว่าจะเออครับอ่ะลืมแล้วมาได้คุยเลขเมื่อกี้เนี่ยลืมเลยตัวเนี่ยอีอย่าง
ใช่ค่ะ
ได้
นะ
อะไรคะ
ได้อะไรแล้วเมื่อกี้สามตัว
เออลืมแล้ว
สามตัวเป็นแปดสี่สองสองตัวเป็นหกศูนย์
แปดสี่สอง หกศูนย์โอ
ชอบไหมคะ
้
ก็โชคลาภทุกคนนะคะ หนูเป็นคนที่ไม่ค่อย
จาก
ไม่ค่อยเล่นหวย ไม่ค่อย ไม่ค่อยซื้อหวยด้วย
อ๋อแต่แม่แม่
เขาเขาบอกว่าคนไม่ค่อยให้ ไม่ค่อยซื้อหวยจะ
จะแม่น
แม่นใช่ไหมคะ
จะแม่นจะจะให้คนอื่นแม่นยกเว้นจะซื้อเองด้วยอะไรด้วยไม่ค่อยแม่น
ประมาณนั้น ค่ะไม่ ไม่ค่อยซื้อเลยค่ะ
จ้ะจะเดินทางไปไหนต่อครับเนี่ย
อ๋อเดินทางกลับบ้านที่สกลนครค่ะ วันนี้
โอ้สกลนะครับ
กลับบ้านต้องไปดูแลลูกๆที่เป็นมะหมา <laughs> คิดถึงมะหมาอยู่ที่บ้าน
อ่ะ จ้าโอ้งั้นก็เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุสาธุครับผม ครับโอ้ตามนี้เด้อนะครับนักร้องชื่อดังนะครับ มาจับปิงปองให้ เอฟ ซี นะครับ ผ่านทางแฟนช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ผ่านช่องแล้วก็จับตัวนี้ให้เลยนะครับ น้องใจดีมากเลยนะครับ ใจดีมากนะครับ ให้จับให้ทั้งสองตัวสามตัวนะครับ ตัวเลขนี้เลย สาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม